สามใบเถาครอบครัวสาวลาวเซโน มีใครคนหนึ่งกำลังจะแต่งงานพี่น้อง เบิ่งเพิ่นแล่นไปนี่พี่น้อง คันมาฮอดนี่แสดงว่าเพิ่นต้องได้ไป เปา <laughs> มันจะถึงถนนใหญ่แล้วนะเปา ไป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 เราขึ้นรถนี่ เปาเอ้ย
ไปแล้ว
มาโต บริยานรถเลย เปาเปา คุณพี่น้องคุณฮอดถนนใหญ่ เปามาขึ้นรถ เปา เพิ่นฮู้จักทางอะไรหนู เพิ่นสิแล่นเอาได้นี่ย้านรถบ่มีรถไป มา สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง <laughs> เอาขึ้นรถจนได้ย้านรถเหยียบเพิ่น <laughs> อุ้ยเนาะอังเปานี่ก็ได้พูดแล้ว โอ้ มีแต่คนแนม สามใบเถาครอบครัวสาวลาวเซโน มีใครคนหนึ่งกำลังจะแต่งงานพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะน้องโตเกียวกะออกมาแต่เช้าพี่น้องเพื่อมา ทำความสะอาดเตรียมสถานที่พี่น้องนี่ก็คือหม้องนี้เนาะเป็นบริเวณหน้าบ้านพี่น้องน้องโตเกียวก็สิมากวาดอัน นี่เลยเศษใบหมอกใบไม้แบบนี้เนาะ นี่ เอาไปจุใส่เนาะ จุนี่แหละเนาะ ทำเป็นกองเดียวเลย หญ้าหลายหลายหญ้าอันนี้ค่ะพี่น้องนี่ เป็นใบหญ้าแบบแบบนี้นะ ติดขนาด เปา <laughs> อังเปากว่าผลสิมักมาพี่ค่ะหมูหลายพี่น้องแบบนั้นเลยค่ะ ไปเจอหมูเพื่อนแบบเพิ่นมักหมูแห้งบ่มีไผกล้าแบบว่า คบอังเปากล้ากัดอังเปาพี่น้องเพราะอังเปาน่ะเป็นมิตรกับทุกแบบ กับหมาทุกตัวค่ะนะมึงว่าค่ะ <laughs> อุ้ยไผกัดอังเปาอังเปาบ่กัดไผอะนะพี่น้องเบิ่งนะ เปา <laughs> มีแต่แหล่น้ำรถอังเปา โอ้ใครอ่ะ ที่ไหน มิว ทำอะไร <laughs> ใครอ่ะน้องมิวเหรอ Hello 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 <laughs> เพิ่นจับไปกวดแล้วเพิ่นสิกวดบ้านนะพี่น้อง อืมเพิ่นว่าทำอะไรเพิ่นว่าอะไรวะ เป่า <laughs> จะเฮ็ดหยังเป่าๆก็ได้ ไข่ดอกพี่น้องมีแต่หญ้าเนาะ ไม่มีอะไรมีแต่หญ้าอันนี้แหละที่เขากวดออก กับเศษเศษไม้น้อย แล้วก็ธุรกิจอันที่ว่า สวนอาหารนะพี่น้องเอ้ย จักสิแนวใด เพราะว่าเอ้ยหมีเพิ่นก็ยังบ่ได้มาอยู่ลาวเนาะ น้องโตเกียวก็ว่าจักสิเฮ็ดนำไผเพราะว่าน้องน้อยก็สิไปไทยแล้ว เอ้ยหมีผัดสร้างบ้านแล้วเพิ่นก็เว้าว่า เดี๋ยวสิหาเงินต่ออีกจักหน่อยก่อนนะพี่น้องอยู่ไทยหั้นนะเพราะว่า เพิ่นต้องใช้อันใช้หนี้เนาะ กอบมาหั้นนะ แล้วเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิมาอยู่ มื้อใดแต่ว่าเพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมานี่แหละพี่น้องเอ้ยหมีก็ได้ สวนอาหารเราสิเกิดอยู่บ่ เพราะว่าถ้าเฮ็ดก็มันต้องได้ลงทุนหลายนะพี่น้องแบบว่าลงทุนแบบ สถานที่แบบบางคนเพิ่นก็บอกเนาะให้อันให้คำปรึกษา เอฟ ซี นะพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์ว่าให้เฮ็ดแบบ มุงแบบเป็นหลังไปเลยหั้นนะมุงเป็นร้านเป็นหลังเพราะว่า น้องเพิ่นเอิ้นหาเดี๋ยวๆ อันให้มุงเป็นหลังเพราะว่า ฤดูร้อนฤดูฝนมันก็สามารถนั่งได้หั้นนะพี่น้องสามารถพักพิงได้เนาะก็แม่นความเพิ่นแต่ว่ามันผัดต้องได้ใช้อัน งบหลายหั้นนะพี่น้องเราผัดยังบ่มี งบยังบ่มีทุนเพื่อสิมาสร้างถึงขนาดนั้นเนาะ ตอนตอนแรกว่าสิเฮ็ดนะสิเฮ็ดแบบว่า ก็เฮ็ดแต่บ่อนนั่ง มุงแต่ບ່ອນນັ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວก็มีโต๊ะเนาะ มีโต๊ะแล้วก็สิเฮ็ดอันเทพื้นหินบดใส่แล้วก็เอาดอกไฟใส่นะพี่น้อง นั่งแบบตอนแลงๆเนาะ แบบว่ากินปลาจุ่มกินหมูจุ่มแบบนี้หั้นนะพี่น้อง อืมเฮาก็คิดไว้แบบนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าเอื้อมีเพิ่นมาอยู่เนาะ เฮาก็ว่าสิเฮ็ด เพราะว่าสถานที่เราบ่ได้เช่ามันก็สิสะดวกเนาะพี่น้อง สะดวกกว่าเราไปเช่าบ่อนอื่นนะ ถ้าเราไปเช่านี่ก็มันก็คิดหนักอยู่ว่าจะได้ขายไหมวันนี้แบบว่า กลัวไม่ได้ขาย กลัวไม่มีค่าเช่าเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็ตัดเรื่องค่าเช่าออกไปหั้นนะ คือในคลิปก่อนก็เฮาว่าว่าเอ้ยนางเพิ่นมาบ้านด่วนเพราะว่ามีงานด่วนกะงานนี่แหละพี่น้องเอ้ยมีใครคนหนึ่งกำลังจะแต่งงานเนาะ ลองทายมาสิว่าใคร โหน่งน้อยหรือเปล่า มันเป็นหัวโหน่งเพิ่นเห็นเท่าแล้วเบิ่งน้องมิว มิวโบกมือหน่อย มองไม่เห็นเลยโบกมือหน่อย เพิ่นเอิ้นใส่อยู่พี่น้อง เอิ้นผมว่าแม่ได้เอิ้นจังแอะแอะว่ะ <laughs> เอิ้นเป่าตินะ เออ ของหมาคำแรกเพิ่นเอิ้นนะ เริ่มพูดได้แล้วมิวก็ได้ จ้า จ้า ต้นอันนี้นะ เป็นต้นอันตระกูลทิวลิปนะน้อง ตะกี้บ่ได้มีได้มันหาก็มีตอนนั้น บางช่วงใดช่วงหนึ่งตอนยังน้อยเด้ ตอนที่ไปโรงเรียนประถมนะเพิ่นเอามาปลูกนี่พี่น้องต้นอันนี้ค่ะ มันจะเป็นหัวคือดอกทิวลิปนี่แหละ เป็นดอกสีส้มความมาทนนะน้องเนาะบ่ได้มีน้ำพดบ่ได้มีหยังบ่ตายค่ะ เป็นหัวอยู่ ฝนตกมาก็โป่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย ปลูกง่ายเนาะเป่าก็ให้กำลังใจขนาดเลย แบะ น้องอุ้มน้องมิวมาดูแพะ คือบ้านเออหมีนี่ก็คักอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็คือ บ่อนจอดรถเห็นบ่นี่พี่น้อง ถนนใหญ่อยู่พุ้นบ่อนจอดรถน่ะมันกว้างพี่น้องเลย แบบเวลาที่อันเฮาเฮ็ดร้านอาหารเนาะอนาคตไปพี่น้องเลย บ่อนจอดรถก็บ่อึดแล้วก็อีกสิ่งสำคัญก็ มันบ่เป็นตาย้านเวลารถขับผ่านไปผ่านมาหั้นนะ ถึงรถสิขับเร็วหั้นก็มันอยู่ห่างกันอยู่หั้นนะ คืออันหม้องหั้นเนาะบ่อนอันที่เฮาอั่นขายของอยู่โรงเรียนตอนนั้นนะพี่น้อง ขายน้ำปงน้ำปั่นข้าวเปียกเนาะ ແບບວ່າຢູ່ທາງໂຄ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ เวลาอันเฮาขายของนะ เฮาก็สิระแวงเวลารถพ่วงอิหยังมา มันแบบย้านมันซัดเข้าไป เพราะว่าเบิ่งข่าวหลายพี่น้อง แบบย้านแบบเบรกมันบ่ดี แบบมันหลุดโค้งหั้นนะพี่น้อง เป็นตาย้าน แต่ว่าอันนี้หั้นบ่ได้เป็นตาย้านเลย เบิ่ง มันไกลจากถนนใหญ่เนาะ อืม เป่ากะ สมพ่อเพิ่นจะอยากมาเนาะ เป่า นั่งเบิ่งรถ รถหั้นรถนี่อีหลีเด้พี่น้อง เพิ่นแนมเบิ่งรถ บ่ได้มาบ่ยอมอีก เป่ากะ นี่รถอันนี้หาหลายหลาย รถอันแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเฮาน่ะขี่มอเตอร์ไซค์น่ะย้านแฮงพี่น้อง รถอันนี้ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะต้องมีสติตลอดเวลาได้พี่น้อง ถ้าว่าเฮาขาดสติเนาะ คือทางมันฮ่อม ทางมันบ่กว้างเนาะ ว้า บ่อยากสิคิดเลย เฮาก็เคยเจอสถานการณ์ที่ว่าคับขันนะพี่น้อง น้องโตเกียวเคยเจอ ถ้าว่ามันเป็นทางแบบเฮาสามารถปล่อยมอเตอร์ไซค์ลงคลองได้ เฮาก็ปล่อยลงก็ปลอดภัย แต่ว่าสถานการณ์ที่คลองมันสูง คลองมันเลิกหั้นนะพี่น้องเอ้ย น้องโตเกียวจนน้ำตาไหล แบบว่าย้านแฮงอะพี่น้อง รถมันมาสองทางเลย รถมาทางเฮา แล้วก็รถมาสวนมา รถใหญ่นะ มันสวนกันแหละ เฮาอยู่ริมถนน เฮาน่ะบ่หวิดพี่น้องเอ้ย เฮาต้องแบบเข้าอันริมถนนสุดๆเลยหั้นนะ ถึงสิหวิด แบบมันไกลเฮาแฮง ผู้ใดมานี่ อ่ะ เอิ้นเป่าเป่าเร็ว โอ๊ย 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 เอิ้นเป่าเป่าเร็ว เอ๊ะ เอ๊ะ เอิ้นเป่าเป่าเร็ว เอิ้นเป่าเป่า เอิ้นเป่าเป่ามานี่ น้องมิว เป่า โอ๊ย เป่า อ่ะ เรียกเป่าก่อนเร็ว เป่า เป่าเอ้ย เป่าเป่ามานี่ลูก เอาเดินเดินไปหาเป่าไปเดิน เนี่ยคือ <laughs> คือสิล้ม อืม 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 มาแม่ มิวมานี่ มาดูอะไรนี่ ดูนี่ จะขุดอันนี้นี่ สีใดละแม่ สีใดละ คือบ่เห็นละ เออ อยู่นี่ ยาย ยาย สวยหน้าละบ่ฮะ สวยหน้าละบ่ หึ สวยหน้าละ โอ้ ดูอันนะฮะ วัด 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 เห็นไหม สีแดงนะ แม่ค่ะ เพิ่นเห็นวัดแล้วเพิ่นสิจ้า น้อง เพิ่นแนมบ่เห็นที่ไกลโพด
ยังบ่ช่วยนะ
<laughs> หืมเปาผู้เพิ่นเอิ้นมา เอ๊ะเอ๊ะเร็วๆเร็วๆเอิ้นเปาเลย เอาไปหาเปาเปากับจนยานมิวมิวอันมักจับเปา เปาวะ เอ๊ะเพิ่นอยากลง เปา มานี่ลูก เปา เปาอย่าเพิ่งไปลูก เล่นกับน้องก่อน เปา เปามานี่ เปาเอามาให้แม่ เปา เพิ่นไหลเปาพี่น้อง โอ้ยไปวะ ไปวะไปใส่ ฮึ หืเป่าจนยานผู้เป่าแหล่ไปหายายผู้ โอ้ย แนวไหลเนาะแล้วไหลเป่าเฮ้ย
ค้างหืดไป
หันหันเลยพี่น้องผู้ ย่างหา ไวไว อืม อืมเอินเป่าเอ๊ะเอ๊ะเป่าเอ๊ะเอ๊ะ เป่า เรียกเป่าก่อนเร็วเป่า เป่าเอ้ยเป่าหุ่นหุ่นเป่าไปละ หุ่นเบิ่งยายเพิ่น ทำงาน สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีครับอ่ะสวัสดีก่อนเร็วน้องมิวสวัสดีหรือยัง น้องมิวสวัสดีหรือยัง มาคลิปเอมีนะดีดีนะพี่น้องแม่เออคลิปเอมีค่ะ เพิ่นเข้าคลิปแล้วเอมีตลอดขั้นเพิ่นเห็นกล้องนี่เพิ่นจ้า จ้าดิเปามาแล้วนี่เปา เปา เรียกเปาสิ เปา หันหันหัน หัน หัน เออ ไหนไหนอันไดโนเสาร์ร้องยังไงเออใช่ไหม ร้องยังไง หืม หืมเสียงอะไรอะ รถอะไรอะ รถอะไร เปากับบ้านนอกเออเปา <laughs> พี่น้องเอิญเปาเปาว่ามิวเอิญมิวเอิญเปาเปา หลง <laughs> ก็เราสิว่าว่ามิวกลับบ้านนอกแล้ว <laughs> อ่ะเดินเดินเดิน เดินยังไงพี่ หืม เอาเดินเดิน เดินให้พ่อพ่อแม่แม่ดูสิ โอ้หนูมันจะมาจับอันนี้ <laughs> หนู ส่องเบิ่งวันนี้มิว ส่องเบิ่งจับส่องเบิ่ง
ขังไว้
ขังไว้ <laughs> เออเป็นความแล้วนี่ขังไว้นี่ ป้า มึงหนูพูดสิปีนะหนูหนู น้องเบิ่ง ความมันนะคะโอ้ โอ้ โอ้ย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  เจ็บนี่บ่มีให้ ผู้ชายเนาะพี่น้องบ่เคยเลี้ยงอัน เด็กน้อยผู้ชาย แบบมันแข็งแข็งแรงนะพี่น้อง คุณคุณ คุณ อาจารย์สวัสดีจ้า อาจารย์ จ้าเร็วๆอาจารย์ จ้า จ้า อาจารย์ เออน้องมิวเก่งจังเลยน้องมิวปิดประตูเองเป็นด้วยพี่น้อง แรงจังเลยแข็งแรงจังเลยโอ้ โอ้ อัดประตู เปิดประตู ก็สิปีนแล้วบัดนี้ มิวรอไม่ไหวแล้ว จะเอง ยังอีป้อนขี้ดินวันนี้พี่น้องวงนี้ อ้าวกินไม่ได้ โนโนกินไม่ได้ดินกินไม่ได้ จะเอ จ้า วัดวัด
ตอนนี้โตเกียวก็ได้กดแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง นี่ เป็นจังไดแปลนหูแปลนตาอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวแดดออกจักหน่อยแล้วเราสิมาจูดเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้นะ น้ำหมอกตกหลายเนาะใบเพิ่นเปียก
ไปไปกวดยังไงต่อวันนี้
ไป มิว บ๊ายบาย
ไปว่ะพี่น้องเพื่อนหมวกให้หัว ไปไป นอนเดมิว
ไปไหน ไปไหน
เตี้ยว บอจะไปไปอย่างนึงเลย
มิว
ฮะ จ้าก่อนจ้าจ้า
จ้าก่อน
จ้าเร็วๆจ้าก่อนจ้า โอ้พี่น้อง
จ้าอีกจ้าอีกจ้าอีก
จ้าก่อนจ้าก่อน มีเสียงด้วยจ้าโอ้ยจ้าก่อน อ่ะจ้าสวยๆก่อนจ้าหล่อๆก่อนจ้าโอ้ยพี่น้องเลย เอาโน่ให้เพื่อนให้เพื่อน เอาจับเอาอย่าอมเด้อไป สิพาน้องมิวลงมาอยู่
สิพาน้องมิวไป ซื้อหมากกะทันเด้อพี่น้องไป
ไปซื้อมากระทันเรากินส้มพี่น้องเลย
โอเค
มากระทันอ่ะหน่วยใหญ่เนาะ
อืม
พาน้องมิวไปเลาะบ้านก่อนพี่น้องเลย ไปมิว มิวมักขนาดเลยไก่หลาย
ไก่
ไก่โอ้ยจ้ะโอ้ย พี่พาหลานล้มแล้ววันนี้ผลิกมิวเอ้ย ขนาดอายุหนึ่งปีแล้วนี่เฮาอุ้มน้ำปวดบดแขน ลอยแขน มาฮอดแล้วพี่น้องเบิ่งตัวมักกะทันเพิ่นนะ เพิ่นว่ามันจะสิเบิดแล้วเพิ่นบอกเก็บเอาโลดแล้วพี่น้องแต่เฮาก็สิเอาให้เพิ่นเนาะ ไป เด็กน้อยอยู่นี่คู่มือเต็มอยู่นี่น้องๆ อ่าน้องเอาไม้อันเราเอา อ่าเดี๋ยวน้องหน่วยเหลืองอะน้องเอาไม้มาต่อยเอา นี่ไม้นี่ เอามิวลงเด้อ มิวย่างเด้อ หลายเนาะ เป็นหมักกะทันที่หมักกะทันหวานพี่น้องหน่วยใหญ่เนาะ บริสิทธิ์ยามันก็สิแม่งแน่แหละว้าอยู่พี่ มิวมาพี่มิว มิวเอ้ยมาพี่ เมื่อมานี่
มาพออันจะมันสิแพงเนาะ
แพงค่ะ
ลูกคนไทยบ่นี่สู
<laughs>
ได้จักเดือนนี่นะ
ปีปลาย
มาคือพ่อบ่
พอมาหัน
บ่ได้คืออีนางเด้อคือพ่อบ่จักแม่บ่เห็นดอกพ่อหักแต่ว่ามันสิออกพ่อ
พี่พ่อ
พ่อก็มาบ่
พวกมาหันแล่น อย่างเขาบ่ไหวปะ <laughs> เอาเงินให้เพิ่นบ่เอาสำหรับพี่น้อง ไปซื้อมากระทันก็ได้ เพิ่นบอกว่ามันสิห้วยแล้วตะกี้ดกกว่านี้อีกแต่ละมื้อหั้นนะเด็กน้อยเต็มอยู่ต้นอันนี้เลยพี่น้องต้นมากระทันเพิ่นนะเพิ่นเป็นคนใจดี เพิ่นบอกขี้ถี่นะพี่น้องภาษาไทยเอิ้นหยังเนาะ บ่ขี้ถี่ ฮะ เออไม่ขี้เหนียว เพิ่นให้เด็กน้อยไปอัน กินคู่มื้อ เช็ดก่อนมิวอ่ะ จับเอาหน่วยใหญ่ๆค่ะมิว
รีวิวรสชาติให้ดู
มาสิกัดให้เบิ่งพี่น้องเลย มันแมงอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ฉีดยาพี่น้องแต่ว่ามันหวานแล้ว อืมหวานหวานอืม
ระวังด้วยมิว
เอาลูกใหญ่ให้เพิ่นเพิ่นอย่างนั้นบ่ลงคอ ว้าหอยแครงน้องมิวนะ อืม แซ่บพี่น้องเลย หวาน ว่าสิเอามากินส้มกับบ่ส้มซ้ำมันหวานพี่น้องในต้นเท่านี้กินส้มแซ่บมันเปรี้ยวๆหวานๆตัวนี้ค่ะแซ่บ อืม อืมอืมเอาหน่อยนี่ มิวเอาหน่อยนี่ อืม เป้าก็กินนะพี่น้องให้เป้ากินหน่วยแดงๆวันนี้ค่ะมันหวานเนี่ยเป้ากัดกินกัดกินน่ง เป้านอนนี่ปุ๊ อืมเฮ้ย เฮากับที่พากันกวดบอลนี้อีกพี่น้องนี่ บริเวณอันนี้ ต้นไม้พี่น้องมันมีใบไม้ใบอัน ใบไม้ที่มันตายเฮาก็สิกวดตรงกองไว้เนาะ เพื่อให้มันสะอาดสะอ้านพี่น้องเลย เอาพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้ รอลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องว่าสิมีงานอิหยังก็ได้ ผู้ใดสิแต่งงานพี่น้องเลย ระหว่างสามใบเถาโตเกียวนงน้อยสาวสุขผู้ใดสิแต่งงานพี่น้องลองคอมเมนต์แล้วก็มาลุ้นนำกันเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีบ๊ายบาย
มิว บ๊ายบาย มา มา
อ้าอ้าม โอ้ยเฮ็ดเพียงอันนี้นอนซะเมื่อย
โอ้ยน้ำเมื่อย
<laughs> พี่น้อง น้องมิว พุ่น นอนซะเมื่อยเพิ่นเมื่อยแล้ว
อืม อืม
<laughs> เพิ่นเฮ็ดเดียวอีกเฮ็ดสิป้อนน้องน้อย อ้ำ อ้ำ เพิ่นจะเอาตัวน้ำมือน้อง